กลุ่มงานศัลพยาธิ นำเสนอผลงานวีดิทัศน์
การตรวจและบรรยายชิ้นเนื้อกระเพาะปัสสาวะด้วยตาเปล่า
กระเพาะปัสสาวะ urinary bladder เป็นอวัยวะเก็บปัสสาวะที่ไตขับถ่ายออกมา ก่อนกำจัดออกจากร่างกายโดยการถ่ายปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะเป็นอวัยวะที่ยืดหยุ่น มีผนังเป็นกล้ามเนื้อ อยู่ในตำแหน่งฐานเชิงกรานเมื่อปัสสาวะเข้าสู่ท่อไตจะถูกขับออกสู่กระเพาะปัสสาวะ และจะถูกขับออกทางปัสสาวะ ปริมาณของกระเพาะปัสสาวะอยู่ที่ 500-1,000 มิลลิลิตร ในเพศชายจะมีต่อมลูกหมากล้อมรอบท่อปัสสาวะ ตัวอย่างมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะตั้งแต่ระยะ 0-4 คือเซลล์ที่ผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะ เกิดการแบ่งตัวเป็นก้อนเนื้องอกสามารถลุกลามไปอวัยวะใกล้เคียงเช่น ต่อมลูกหมาก ต่อมน้ำเหลืองในอุ้งเชิงกรานลำไส้มดลูกเป็นต้น ตัวอย่างมะเร็งในชิ้นเนื้อ ผู้ป่วยส่วนใหญ่พบในผู้ป่วยอายุ 45-65 ปี และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง 3-4 เท่า ตำแหน่งของชิ้นเนื้อ ด้านบนเรียก superior ด้านล่างเรียก inferior ด้านหน้าเรียก anterior ด้านหลังเรียก posterior
ด้านขวาเรียก right lateral ด้านซ้ายเรียก left lateral
การวัดขนาดของกระเพาะปัสสาวะ ความยาววัดจาก superior to inferior
ความกว้างวัดจาก right lateral to left lateral
ความหนาวัดจาก anterior to posterior วิธีการตัดชิ้นเนื้อกระเพาะปัสสาวะใช้ forceps เข้าทางช่องเปิดของ urethral margin ใช้มีดผ่าตัดเพื่อเปิดชิ้นเนื้อ ใช้ forceps เข้าทาง right ureter และ left ureter เพื่อเปิดหน้าตัดของ ureter วัดความยาวของท่อและความกว้างของหน้าตัดนั้นและดูว่ามี tumor invasion หรือไม่ วัดขนาดของ tumor ยาว กว้าง และหนา และบอกว่า tumor อยู่ตำแหน่งใดของกระเพาะปัสสาวะ เช่น โดม ไตรโกณ anterior posterior right lateral หรือ left lateral วัดระยะห่างระหว่าง tumor กับ urethral margin หรือ prostatic margin right and left ureteral margin
บรรยาย Deep Tumor Invasion ว่ากินลึกน้อยกว่าหรือมากกว่าความหนาของผนังกระเพาะปัสสาวะ วัดความกินลึกของ tumor และระยะห่างของ tumor ถึงผิวนอกของกระเพาะปัสสาวะ
บรรยายว่า right and left ureteral lumen
มี Tumor Invasion หรือไม่ วัดขนาดและวัดระยะห่างจากขอบรอยตัดของ ureter แต่ละด้าน
วิธีตัดชิ้นเนื้อลงตลับ
ตัด Urethral Margin หรือ Prostatic Margin แบบ en face ตัด Right Ureteral Wall with Tumor ติด Orifice และ Margin ตัด left ureteral wall with tumor ติด orifice และ margin ตัด deep plate tumor invasion ติด
ผิวนอก
ของกระเพาะปัสสาวะ กรณีในเพศชายจะมี prostate gland ให้วัดขนาดยาวกว้างหนาของต่อมลูกหมาก ตัดตามขวางเป็นสไลด์ ความหนาไม่เกิน 0.3 เซนติเมตร บรรยายว่ามี tumor invasion หรือไม่ วัดขนาด tumor และระยะห่างจากขอบ margin ต่างๆ
สุ่มชิ้นเนื้อผ่าตัด แบบวิธีผ่าตัด prostate gland ตัวอย่างการหาต่อมน้ำเหลืองมีลักษณะก้อนสามารถคลำได้ หามาทั้งหมดพร้อมวัดขนาดและตัดใส่ลงตลับ ตัวอย่างการสุ่มชิ้นเนื้อตรงรอยโรคลงตลับ ตัวอย่างการลงต่อมน้ำเหลืองใส่ตลับ
ตัวอย่างการบรรยายชิ้นเนื้อ ต้องระบุตำแหน่งที่ตัดเพื่อพยาธิแพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง
ตารางแสดง stage ของ Tumor in Urinary Bladder